ผมทดสอบสัญญาณที่นี่เรียบร้อยแล้วครับพี่ ที่นี่สัญญาณแรงเร็วไม่มีปัญหาครับ คนแถวนี้รู้ไหมอะครับ คนแถวนี้รู้ไหมอะพี่ ผมเจอคุณลุงคนหนึ่งพอดีพี่ เดี๋ยวผมไปถามให้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ คุณลุงครับ ผมขอถามอะไรนิดนึงครับคุณลุง คุณลุงครับ ผมขอถามอะไรหน่อยสิครับคุณลุง
เอา
เปล่าครับ ผมไม่ได้จะกินน้ำครับคุณลุง พอดีจะขอถามอะไรนิดนึงนะครับ
ก็ได้ยินว่าจะกินน้ำหน่อย
อ๋อเปล่าครับเปล่าเปล่า
โทษ ลุงไม่ดีหูไม่ดี
พอดีผมจะอยากถามคุณลุงว่าคุณลุงรู้ไหมครับว่าหมู่บ้านคุณลุงเนี่ยมีใยแก้วนำแสงแล้วนะครับ
ฮะ
ไม่รู้จักเหรอครับ
ฟังไม่ทัน
ช้าช้าชัดๆนะครับคุณลุงเดี๋ยวผมจะพูดใหม่อีกทีคุณลุงรู้ไหมครับว่าที่หมู่บ้านคุณลุงเนี่ยหมู่บ้านคุณลุงนะครับมีเทคโนโลยีระบบใยแก้วนำแสงแล้วครับ
อ่ะ เฮ้ย แล้วไอ้ยายแก้วมันคืออะไรวะ
คุณลุงเคยใช้เน็ตไหมครับ
เน็ต
แบบว่า เครือข่ายนะครับเครือข่ายแบบว่า
อ๋อเคยใช้เอาไว้ดักแมลง
นะเอ้ยไม่ใช่ครับคุณลุงนั่นมันตะข่ายดักแมลงครับคุณลุง
อ่ะ
ใจเย็นดิพี่ต้องถามลุงแกนี่แหละแถวนี้ไม่มีใครแล้วด้วย เออผมหมายถึงอินเทอร์เน็ตครับคุณลุงอินเทอร์เน็ต
อ๋ออินเทอร์เน็ต
อ่า
ทำไมไม่พูดเต็มๆวะฮะรู้จักนี่เคยใช้แอปเป๋าตัง
นั่นแหละครับคุณลุงผมจะบอกว่าที่หมู่บ้านคุณลุงเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตระบบใยแก้วนำแสงนะครับต่อไปนี้เน็ตบ้านคุณลุงนะครับก็จะแรงเร็วไวเหมือนแสงเลยครับคุณลุงปิ้วปิ้วปิ้ว
เออ เฮ้ยและไอ้แสงปิ้วปิ้วที่ว่าเนี่ยมันล่อแมลงให้มามากขึ้นเปล่าวะ
คุณลุงครับใจเย็นๆนะครับคุณลุง
เออ
ผมไม่ได้พูดถึงตะข่ายดักแมลงที่ติดไฟครับ
อ้าว
<laughs> อินเทอร์เน็ตระบบใยแก้วนำแสงเนี่ยมันจะทำให้เน็ตคุณลุงแรงครับต่อไปคุณลุงจะลงแอป ไหนเนี่ยคุณลุงก็จะชนะหมดเลยครับ
โอ้ย มาช้าไปแล้ว นี่วันก่อนนะลุงเพิ่งนั่งรถปูเลงปูเลงเข้าไปในเมืองนะไปรอคิวที่ธนาคารตั้งแต่เช้าให้เขาลงให้หมดแล้ว
เอออ่า อินเทอร์เน็ตระบบใยแก้วนำแสงเนี่ยสามารถขายของออนไลน์ได้นะครับคุณลุง
โอ้
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ดูอย่างประเทศจีนสิครับคุณลุง
อืม
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเขายังมีนโยบายขยายเครือข่ายเทคโนโลยีระบบใยแก้วนำแสงเลยนะครับ เพื่อแก้ปัญหาความยากจนของประชาชนน่ะ
โอ้ยแล้วจะไปขายอะไรฮะนี่มองไปรอบๆสิเนี่ยลองไปรอบๆรอบๆเห็นอะไรบ้าง
เออเห็น เอ้ย ดินครับ
เออ ดิน มีแต่ดิน และนี่ก็ไม่ใช่ดินธรรมดานะ มันคือดินตื้น
อะไรนะครับคุณลุง
อ้าวไม่รู้จักดินตื้นเหรอ
ไม่อะครับ
โอ้ยดินตื้นมันก็คือดินที่มีแต่ลูกรัง ก้อนกรวด เศษหิน มันไม่อุ้มน้ำมันเพาะปลูกอะไรก็ไม่ได้เนี่ย
อ๋อครับ
นี่ลุงเคยเห็นนะ บางที่เนี่ยมันมี OTOP ใช่ไหมอย่างขอนแก่นก็มีซากไดโนเสาร์อ่ะบางที่มีทะเลสาบ
ครับ ครับ
แต่ที่นี่มันไม่มีอะไร มันขายอะไรไม่ได้หรอก
อ่า
ฮะมีแต่แมลงอ่ะ
เออ เอาไงดีวะพี่ลุงแกไม่อินเลยอะ
คุยกับใครอะฮะเลี้ยงกุมารเหรอ
เฮ้ยเปล่าครับผมไม่ได้เลี้ยงกุมารครับคุณลุงพอดีคุยกับพี่ที่บริษัทนะครับ
อ๋ออ๋อเออหวัดดีหวัดดี
<laughs> ครับพี่ ได้ครับ เออพอดีพี่ที่บริษัทอยากทราบว่าคุณลุงอยู่ยังไงอะครับ
อ่ะก็อยู่บ้านกับเมียสิวะ
ผมไม่ได้หมายอย่างนั้นครับหมายถึงว่าคุณลุงทำมาหากินอะไรนะครับ
หากินไปวันๆไงก็เข้าป่าเข้าเขาไปในคลองบ้าง
ใช่
เจออะไรกินได้ก็เก็บมากินกินไม่หมดก็เอาไปขาย
อ่า
เออ นี่เมื่อกี้นะ ยังเจอไอ้ตะกองเลย วิ่งไปวิ่งมาแวบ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 แถวเนี้ย
กิ้งก่าเหรอครับคุณลุง
เออ ตะกอง
เออ
นั่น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 อยู่นั่นแล้วอยู่นั่นอยู่นั่น
โอ้โห ครับพี่ อยากดูลุงจับกิ้งก่า และให้ผมไลฟ์ให้ดู <laughs> ฮะ อยากดูทั้งบริษัทเลยโอ้ยเอาจริงเหรอครับพี่อุ้ย ก็ได้ครับพี่ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวจัดการให้ครับพี่คุณลุงรอผมก่อนครับคุณลุง
อ่ะ สวัสดีครับ ผม ลุงพันธ์นะครับ เมื่อกี้เดินเดินอยู่เนี่ย เจอรู คิดว่าเป็นรูงูเนี่ยตรงพื้นนี่เลยตรงพื้นนี่ ถ้าอยากดูผมโชว์จับงูให้ดูเนี่ย กดไลค์มา กดไลค์มาเลยครับ และถ้าใครยังไม่ได้กด sub กดกระดิ่งนะ ช่วยกดให้หน่อยนะ ทำช่องมา 3 เดือนแล้ว ถ้ายอดถึง 5,000 เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวลุงจะให้เมียลุงเนี่ยมาเต้นเมียงูให้ดู อยากดูไหม แล้วใครนะถ้าดูย้อนหลังนะ ถ้าดูย้อนหลังปุ๊บเจอโฆษณาเนี่ย ขอร้องเลยช่วยดูหน่อยอย่ากดข้ามนะ ถือว่าช่วยลุงนิดนึง ไม่ค่อยมีสปอนเซอร์หรอกนะ ลุงก็รออยู่เหมือนกัน แต่ก็ต้องขอบคุณเน็ตนำแสงนะ ที่เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย มันทำให้ลุงได้เจอเพื่อนใหม่ ๆ ถึงแม้ว่าลุงจะไม่มีของขายอะไรนะ แต่ก็มีคนเนี่ยอยากจะเห็นชีวิตของลุง เขาบอกว่ามันน่าสนใจดี ลุงก็ได้เงิน จากไอ้ช่องนี้แหละนะ เอ้าไหนดูซิยอดไลค์เท่าไหร่แล้วยอดไลค์เท่าไหร่แล้ว อยากดูลุงจับงูให้ดูแล้วใช่ไหม ได้เลยได้เลยกดไลค์กดไลค์โอ๊ย งูกัดงูกัดลุง ทำยังไงดีช่วยด้วยช่วยด้วยงูกัดกดไลค์กดไลค์กดไลค์ก็ได้กดโอ้ยงูกัดลุง